สวัสดีครับ วันนี้จะนำประโยชน์ของผักบุ้งแก้วมาให้รับฟังกันครับ สรรพคุณของผักบุ้งแก้วนะครับ มีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับ เป็นอย่างมาก อุดมไปด้วยวิตามินเอ เกลือแร่ โปรตีน และอื่นๆ อีกมากมาย ผักบุ้งแก้วนั้นมีประโยชน์คุณค่าทางยา ช่วยรักษาโรคต่างๆ ได้เป็นอย่างดี สามารถใช้ได้กับทุกส่วนของต้นผักบุ้งได้เลยนะครับ ใบจะมีรสชาติจืด พอนำมาตำพอกฝีถอนจากพิษสัตว์กัดต่อยได้เป็นอย่างดี ลำต้นจะช่วยแก้อาการปวดศีรษะอ่อนเพลีย บำรุงสายตา แก้ตาอักเสบ ช่วยอาการอ่อนเพลีย ช่วยถอนพิษ โดยการทำนั้นให้นำผักบุ้งทั้งเถาและยอด ใช้ทั้งต้นคั้นเอาน้ำและนำไปดื่มให้ร่างกายอาเจียนแล้วขับพิษต่างๆ ออกมาได้ ไม่ว่าพิษนั้นจะเป็นพิษจากการเบื่อเมา แก้พิษของผื่นหรือสารหนู สำหรับสรรพคุณของลำต้นยังไม่หมดแค่นั้น ลำต้นยังช่วยให้คนที่เป็นเบาหวานอาการดีขึ้น หรือโรคริดสีดวงก็แก้ได้ไม่ยาก รากจะช่วยแก้ตกขาว สิ่งกวนใจสำหรับผู้หญิงหลายๆ คน หรือจะแก้อาการบวมปวดฟัน โดยขั้นตอนการทำนั้น ให้นำรากผักบุ้งผสมกับดอกมะพร้าว มะขามและขิงนำไปต้มรับประทานแก้โรคหืดได้เป็นอย่างดี นี่แหละครับ ประโยชน์ของผักบุ้งแก้วมีมากมายเลยนะครับ เรานำมาทำเป็นอาหารแล้วเขาก็ยังมีประโยชน์นะครับ ต่อร่างกายนะ มาทานผักกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ